สวัสดีค่ะ วันนี้ที่สวนมีเหตุการณ์นะคะ ก็คือว่ามีงูเห่าเข้ามาแล้วก็ได้น้องหมาเพชรพลอย หมาสีดำล้วนแล้วก็ลิ้นฝ้าสีดำนะคะ ช่วย ปกป้องรำไพนะคะ แล้วก็ได้กำจัดงูตัวนี้ลงไปนะคะรำไพก็ขออโหสิกรรมด้วย แล้วรำไพก็เลยให้น้องเพชรพลอยเนี่ยได้ทาน ยาตัวนี้นะคะ ยาก้างปลาจะช่วยในเรื่องของการอักเสบทุกอย่าง เราป้องกันเขาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเขาด้วยนะคะ ก็เผื่อเขาจะเป็นอะไร ซึ่งตอนนั้นที่รำไพไปตลาดแล้วกลับมาก็พลอยก็จัดการเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็เป็นงูเห่าค่อนข้างตัวใหญ่มากเลยอะ ถ้ารำไพอยู่นี่ก็คงไม่รู้จัดการยังไงดีนะคะ ก็ต้อง ขอบคุณเพชรพลอย แล้วก็อโหสิกรรมแทนงูตัวนี้ด้วย ให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้นะคะ ก็ สัจธรรมอะค่ะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี แต่ว่าก็ต้องสงสารเขาเหมือนกันอะแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตาม วัฏจักรของมันใช่ไหม ก็ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จัดการฝังเขาแล้วก็ อโหสิกรรมให้เขาเหมือนกันค่ะ ค่ะ โอเค ไว้มาดู บรรยากาศที่สวนใหม่นะคะ อันนี้เตรียมฝังแล้วค่ะ งูค่อนข้างตัวใหญ่เลย นี่ ค่ะ วันก่อนก็เจอไปตัวหนึ่งแต่อันนี้ก็เจออีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ